ต่อเต่า เติบโตไป สวัสดีทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมมีคอนเทนต์ของ Cabal มาซึ่งเป็นวิธีการหาเงินใช่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าตัวเกม Cabal เนี่ยมันก็มีวิธีการหาเงินเยอะมากเลยใช่ป่ะแต่ผมก็ยังเชื่อในวิธีของการตีบวกเหมือนกันนะฮะถึงแม้ว่าผมจะเฮือไปหลายทีแล้วก็ตามแล้วก็เสียไปหลายประดับแล้วแต่ว่านะครับมันก็ยังมีความเชื่ออยู่ว่าเราจะต้องหารายได้จากตรงนี้อย่างรวดเร็วมากกว่าวิธีอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย และนะฮะตอนนี้มีทั้งหมด 100,000 เจมนะครับจากพี่ภูมิขอบคุณมากเลยพี่สำหรับตัวละครที่มาทำคอนเทนต์นี้นะผมจะมาตีบวกตัวนี้มาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนยังไงบ้างนะแต่ว่าตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันมีตัวหิน Chaos เนี่ยติดตัวเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่ซื้อตัวนี้เราจะไปซื้อตัวหินขาวนะแล้วเราก็จะตีเป็นตัวดาบนะครับพาราเดียมแล้วก็ตัวดาบไทเทเนียมนะเพื่อประหยัดงบนิดนึงนิดนึงแหละ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าผมจะตีอะไร จริงๆในช่วงนี้คือราคาพวกประดับเนี่ยมันก็ตกลงไปเยอะนะโอเคประดับที่ผมเลือกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวชามทั้งหมด2อันนะแล้วก็ขนนกสีดำทั้งหมด3นะครับเป็น5ชิ้นเลยนะครับแล้วก็ตัวเพชรเหลืออยู่ที่ประมาณ 60,000 เจมนะเราจะมาดูว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนยังไงบ้างนะครับผมส่วนหิน Chaos เนี่ยผมก็ craft มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะประมาณ60เม็ดนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวจะไปซื้อหินสีส้มแล้วก็หินสีขาวมาตีบวกนะครับ ทุกคนครับ ทุกคนเห็นประดับที่มันขึ้นมาบวก6บวก5ใช่ไหมครับแล้วก็คนตามหายไปอันหนึ่งผมจะบอกว่า ผมขอโทษครับผมลืมกดบันทึกวิดีโอตอนผมตีบวกเมื่อกี้ <laughs> ผมจะร้องไห้ แต่ว่าเพื่อเป็นการชดใช้นะครับผมจริงๆตอนนี้มันได้กำไรแล้วคลิปนี้มันได้กำไรไปแล้ว แต่คือผมลืมอัดภาพหน้าจอไง ผมจะร้องไห้วะผมจะร้องไห้ ไม่เป็นไรผมจะเอาตัวชามอีกอันนึงขึ้น6แล้วก็ไอตัวบวก6อีกอันนึงขึ้น7ไปเลยแล้วก็ไอขนนกดำขึ้น6ไปเลย เพื่อนะครับให้ทุกคนได้ดูว่าการตีบวกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก เห็นป่ะผมได้กำไรแล้วเนี่ยแต่คือลืมอัดภาพหน้าจอไงเอ็มเอ้ย ไม่เป็นไรฮะถึงแม้ว่าเราจะลืมแต่เราก็ยังมีหินเพื่อที่จะตีบวกไอ้พวกเนี้ยขึ้นไป6ขึ้นไป7อยู่ เมื่อกี้ผมตีบวก6ตอนที่ผมลืมอัดภาพหน้าจอผมใช้วิธีการแตก4แล้วก็ขึ้นมาเลยอันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าถ้าผมซื้อมันไม่พอแน่นอนไอ้ผมตีขึ้นมาเอง โอ้ยเดี๋ยวจะเชื่อมาผมจะใช้วิธีการตีล่อนะครับผมตีขึ้นมา ตีขึ้นมา แม่ไอเอ็มลืมอัดภาพหน้าจอได้ไงวะ 1,000 แต้มผมจะใช้วิธีการแตก4นะครับเพื่อเอา5ขึ้นไป6นะเมื่อกี้ผมใช้วิธีนี้แล้วมันก็ขึ้นมานะครับผมแตก1แล้วอ้าวไม่เป็นไร แตก1แตก2แตก3และแตก4ไปแตก4แม่รอบมาเร็วซะด้วย เหมือนไม่อยากให้เราได้กำไรในวันนี้ พร้อมยังอะออ่างอัปเกรด ต่อเต่า เติบโตปะ <laughs> เติบโตเฮ้ย ยังเติบโตอยู่ ยังเติบโตอยู่อันนี้ยังเติบโตอยู่โอ้โห <laughs> โอ้เมื่อกี้มันอย่างลุ้นเลยนะเอ็มมันลืมอัดนะโอเคไม่เป็นไร ถือว่าได้กำไรมาแล้วก็เดี๋ยวจะไปอัดขนดำเนี่ยขึ้นบวก6นะครับพอมัน6แล้วผมจะเอาชามขึ้น7ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับถือว่าเป็นคำขอโทษตัวเอง <laughs> คำขอโทษตัวเองเฉยนะฮะ ที่ลืมอัดภาพหน้าจอไปเราจะใช้วิธีการแตกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าขนอันนี้ผมว่า ใช้วิธีการแตก3เอาพอแล้วขนดำอ่ะ ใช้เหมือนมันเป็นตัวล่อให้ตัวชามมันติดด้วยเพราะว่าต้นทุนขนดำอ่ะมันไม่แพง มา ออ่างนะฮะ แล้วก็ต่อเต่าเติบโตครับ ไป เฮ้ยมันติดว่ะแตก3ก็ติดว่ะ โอเค ผมว่ามีแววที่เราจะเอาตัวชามขึ้น7แล้ววันนี้นะครับดวงมันมาว่ะดวงเอมันมาเดี๋ยวซื้อหินก่อนนะฮะหินหมดโอเคอันนี้ซื้อมา10นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะขอแตก3นะครับ1 2เฮ้ยติด1 2 3เอ้ยชึบ พร้อมยังอะพร้อมแล้วไป ตุ๊บเฮ้อ โอ้ย แตกอะเฮ้อ ไม่เป็นไร การแตกคราวนี้เราจะไปกดขนนก ขึ้น7ไปเลย โอเคป่ะ ขึ้น7เลย เอาอ่างอัปเกรด ต่อเต่าเติบโตนะลูกนะ เติบโต โอ้ยต่อไปชามต้องแตก4ขึ้น7อ่ะโอ้ย แตก4ขึ้น7อ่ะ1 2ยัง1 2 3ฮึบ ยัง1 2 3 4มาแล้วรอมันมาแล้วทุกคน โอ้ ออ่างครับอัปเกรด ต่อเต่าโอ้ย ต่อเต่าเติบโตเติบโตหรือตีแตกเติบโตหรือตีแตก เติบโตไปฮึบ อันละแสน โอ้ย ยังลุ้นเลย ยังลุ้นเลยเอาต่อปะ คือตอนนี้ต้องบอกว่ามันเท่าทุนแล้วใครโทรมา เรามาต่อกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตัวชามอันเนี้ยขึ้น7อีกอันหนึ่งแต่เดี๋ยวเราต้องไปค้าวตัวหินเคออสก่อนเพราะว่ามันขาด2อัน โอเคผมเติมหินมาแล้วนะครับขอแตก4นะ1เฮ้ย โอ้ยมันตีรัวๆเลย ตีรัวๆเลยแบบนี้โอ้โหมันตีรัวๆเลยอะไรเนี่ย1โอ้มันตีรัวๆเลย แตก2แตก3เฮ้ยแตก4 พร้อมนะ ออ่างนะครับ อัปเกรด ต่อเต่า เติบโตไป โอ้ย เท่าทุนเลย ตอนนี้คือเท่าทุนเลย ทำไมถึงเท่าทุนเพราะว่าอันนี้มันอันละแสนนะครับบวกอันนี้ก็เป็น 119,000 เหมือนตอนที่เราขึ้น stream เลยแต่ว่าเราได้กำไรตัวขนดำมาแต่ขนดำบวก7ราคามันไม่ได้ค่อยมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ มันไม่เยอะเดี๋ยวให้ดู ขนดำบวก7เนี่ยราคาอยู่ที่เนี่ย 24,000 เห็นปะเราได้กำไรมา 24,000 แต่มันก็ยังรู้สึกว่าไม่เยอะมากพอ แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าผมกดไอชาบวก7เมื่อกี้ขึ้น8ทุกคน ไปให้สุดดิ ไปให้สุด 5,300 เนี่ยมันมีโอกาสที่จะติด8อยู่เหมือนกันนะ จริงๆการบวก7ไป8เนี่ยมันต้องแต้มไม่สูงมากสักประมาณ 3,000 4,000 นะครับโดยจากประสบการณ์ อันเนี้ย มันก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันแต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะแตกมันก็น่าลุ้นว่ะ ไปต่อดิเอ็มไม่ติ๋มอยู่แล้วอย่าเรียกผมติ๋มนะกดไลค์กดติดตามด้วย เอาอ่างอัปเกรดครับ ต่อเต่า เติบโตไป โอ้โหเจ็บจี๊ด ผมนี่ยุ่งเลยตอนแรกมันบวก7บวก6ก็ดีอยู่และ กำไรแบบหอมหอมหลอมหลอมแหลมแหลมก็พอแล้ว โลภไง เรามันโลภไงเอ็มเอ้ย ไปไหนต่ออ่ะขนดำเหรอ ขนดำบวก8ราคาเท่าไหร่ ดูก่อน ขนดำบวก8ราคาเท่าไหร่ 45,000 มา มันต้องกลับคืนมาให้พ่อนะลูกนะแล้วผมขอย้ายแนวก่อน63นะฮะ จังหวะนี้แหละ อย่างน้อยมันต้องติดสักอันนึงแหละ เอาอ่างครับ ต่อเต่า ตับโตเฮีย ร่ำรวยเลย รวยจัดเลยรวยเอ้ย โอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมมาตีบวกใหม่ผมจะมาแก้แค้นมันวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าตีบวกเล่นนะจ๊ะ